ครั้งที่แล้วนะครับที่เราได้มาพูดคุยเรื่องของการสร้างแรงจูงใจให้ได้ใจคนทำงาน ยังจำได้อยู่ใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดว่าคนเหล่านั้นมีปัญหาในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานที่เป็นปัจจัยสี่และความปลอดภัยแก้ได้ด้วย money หรือเงินเท่านั้น วันนี้ครับจะมาเพิ่มเติมครับสำหรับกลุ่มคนที่เรียกว่ามีบ้านมีรถนะครับมีทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว แต่เขาต้องการ motivation อะไรต่อล่ะ ก็กลับมาพูดคุยเรื่องของ motivation ในส่วนของ Maslow ที่มันมีอีกสามขั้น นั่นก็คือความรักนะครับ การเห็นคุณค่าในตัวตน รวมถึงการบรรลุเป้าหมาย สามอย่างนี้ครับ เราจะสามารถสร้างแรงจูงใจได้ด้วยวิธีการอันที่หนึ่งเราเรียกว่าทำให้เขาเป็น mastery mastery คือเขาเป็นต้นฉบับอะนะนี่เรื่องนี้ต้องเขาคนนี้เลยคนนี้เท่านั้นเก่งที่สุด ชื่นชมเขา เขาเป็น master ถ้าเราชื่นชมเขา เขาจะเกิดรู้สึกว่าเขามีคุณค่า และเขาก็จะทำงานให้กับเราได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วย อย่างที่สองครับ autonomy คือการให้อำนาจครับ บ่อยครั้งที่เรามักจะให้บทบาทเขา แต่เราลืมให้อำนาจเขา เพราะฉะนั้นจงให้เขามี autonomy อำนาจในการคิดและตัดสินใจ เพราะเขารู้สึกว่าภาคภูมิใจในผลงานที่เขาได้คิดและตัดสินใจด้วยตัวเขาเอง สุดท้ายครับ purpose ครับ นั่นก็คือตัวตนเขา เขาตั้งใจอยากทำโครงการนี้มันบรรลุเป้าหมายใช่ไหม ให้เขาทำ พอวันที่เขาบรรลุปุ๊บ เราต้องชื่นชมให้หนักๆ สุดยอดยอดเยี่ยมมากๆ จะทำให้เขาเห็นยังไงครับ คุณค่าของตัวเขา ไม่พอ เห็นถึงว่าการที่เขาทุ่มเทแรงกายแรงใจเหล่านี้ ก็จะนำไปสู่การสร้างเป้าหมายในชีวิตของเขา เมื่อเป้าหมายเขาสำเร็จ เป้าหมายงานก็สำเร็จด้วยเช่นเดียวกัน และนี่ก็คือการสร้างแรงจูงใจให้ได้ใจคนทำงานครับ